กู้เงินออนไลน์คล้ายจะเป็นลม เจอดอกเบี้ยโหดเหมือนโกรธใครมา พอสิ้นเดือนก็เหมือนจะสิ้นใจ ไหนจะค่าผ่อนรถ ค่าผ่อนบ้าน ค่าเทอมลูก ค่าบัตรเครดิต ค่าประกัน บางทีก็หมุนเงินไม่ทัน จนต้องหันไปหาเงินกู้ คุณเคยได้รับข้อความแบบนี้บ้างไหม ก่อนกดให้เอ๊ะสักนิด แล้วตั้งสติเช็คให้ชัวร์ อย่าเพิ่งกดลิงก์หรือกรอกข้อมูลส่วนตัวไปให้ใคร แต่หากไม่แน่ใจให้โทรมาที่ หนึ่งสองหนึ่งสอง ETDA ศูนย์ช่วยเหลือราชการปัญหาออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กลโกงของมิจฉาชีพมักจะเปลี่ยนรูปแบบใหม่ๆอยู่เสมอ และใช้เทคโนโลยีมาล่อลวงคนที่ประสบปัญหาทางด้านการเงิน คนที่มีภาระค่าใช้จ่ายท่วมท้น หันหน้าไปพึ่งใครก็ลำบาก เลยต้องมองหาเงินด่วน เงินไวที่ง่ายต่อการกู้ยืม กระบวนการของแก๊งกู้เงินออนไลน์จะเริ่มจากการเปิดเพจและไลน์ปลอม โดยใช้ชื่อใกล้เคียงกับธนาคาร แล้วส่งข้อความมาเสนอเงินกู้ด้วยวงเงินที่สูง แม้ติดแบล็คลิสต์ก็กู้ได้ ไม่ต้องมีคนค้ำประกัน หากเหยื่อยังไม่ติดกับ มิจฉาชีพจะใช้เอกสารปลอม แอบอ้างว่าได้รับอนุญาตจากกระทรวงการคลัง หรือกระทรวงพาณิชย์เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ และเมื่อเหยื่อสนใจ จากนั้นก็จะให้กดลิงก์เข้าสู่แอปพลิเคชันเงินกู้ จะมีข้อความขออนุญาตเข้าถึงข้อมูลในโทรศัพท์ ต่อด้วยการสมัครสมาชิก กรอกชื่อ ที่อยู่ เบอร์ติดต่อ และต้องยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชน จากนั้นกดยอมรับเงื่อนไข เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการ จากนั้นไม่นานเกินรอ เงินก็จะเข้ามาในบัญชีของคุณทันที แต่ว่าหากกู้เงิน สามพัน บาท ก็จะได้เงินโอนเข้าบัญชีแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาท ที่เหลือมิจฉาชีพจะอ้างว่าเป็นค่าดำเนินการ ค่าดอกเบี้ย ค่าเอกสาร หรือว่าค่าสมัคร หลังจากนั้น เจ็ด วัน ผู้กู้จะต้องจ่ายคืนเต็มจำนวน สามพัน บาท ถ้าจ่ายเงินล่าช้าก็จะต้องจ่ายดอกเบี้ยสูงลิบแบบทบต้นทบดอก พร้อมด้วยการทวงเงินที่โหดเหมือนโกรธใครมา ทั้งขู่ทำร้าย ใช้ถ้อยคำรุนแรง เอารูปไปประจานผ่านโซเชียลมีเดีย หรือแม้แต่โทรไปทวงหนี้กับคนรอบข้างที่มีรายชื่อจากในโทรศัพท์ สร้างความอับอาย และทำลายความสงบสุข ถ้าไม่อยากตกเป็นเหยื่อกลโกงของแก๊งกู้เงินออนไลน์ ก็อย่าเผลอกดเข้าไปในแอปพลิเคชันกู้เงินเถื่อน ที่คิดดอกเบี้ยสูงกว่าที่กฎหมายกำหนด แต่หากไม่แน่ใจว่าแอปพลิเคชันเงินกู้นี้เชื่อถือได้หรือไม่ ให้เอ๊ะสักนิดแล้วโทรสายด่วนมาที่ หนึ่งสองหนึ่งสอง ETDA ศูนย์ช่วยเหลือราชการปัญหาออนไลน์ พร้อมให้คำปรึกษา รับเรื่องร้องเรียน และตอบข้อสงสัยในธุรกรรมออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งสองหนึ่งสอง ETDA ศูนย์ช่วยเหลือราชการปัญหาออนไลน์ โดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม